สวัสดีครับ วันนี้มาเคลียร์ปัญหา ไก่ ซึมนะครับ อกลีบนะครับ กินอาหารแต่ไม่อ้วนนะครับ จะเป็นหวัดก็ไม่ใช่นะครับ จะเป็น โรคอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันนี้น้องไก่ตุยนะครับ ผมเลยมาฝ่าซากนะครับผม เพื่อให้ เป็นวิทยาทานแก่พี่น้องผู้เลี้ยงไก่ทุกๆท่านนะครับ ตัวนี้ฟันธงได้เลยนะครับ ว่าเป็นอหิวานะครับ ในไก่ในสัตว์ปีกนะครับ สังเกตได้จากตับจะโตผิดปกตินะครับ แล้วก็ ตัวตับจะเป็นจุดนะครับเนี่ยครับ ใครเจอแบบนี้ในฟาร์มนะครับ ก็ กำจัดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่หายนะครับ มันกลัวจะลามไปหาตัวอื่นนะครับผม นี่ครับ อย่าลืมนะครับ เลี้ยงสัตว์ปีกทุกชนิดต้องทำด้วยนะครับ วัคซีนอหิวาตกโรคนะครับ สนใจก็ กดลิงก์ได้เลยครับ